อือหือ วันนี้พายุค่ะ วันนี้พายุเข้า ลมแรงมาก ลมแรงทั้งคืนเลยค่ะ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วด้วย โอ้ย อื้อหือ ดูสิ เดี๋ยวให้ฟังเสียงลมนะคะ ว่าแรงขนาดไหน อื้อหือ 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 วันนี้มีลมทั้งวัน แล้วก็มีฝนเป็นช่วงๆ ลมจะพัดแรงมากทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยค่ะ ดูสิ สงสารต้นไม้เนาะ สงสารต้นไม้ดอกไม้ อือหือ คิดดูนะคะว่ากบมีกระถางอยู่ตรงนั้นน่ะ ปลิวเลยค่ะ ปลิวออกไปจนถึงหน้าบ้านเลย เม็ดฝนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะจะไหลลงแบบนิ่งๆเนาะ พอเขามีลมปุ๊บเขาก็แบบ ปลิวแบบด้วยความรวดเร็ว อืม นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่กบไม่ไม่ไม่กล้าซื้อเอ่อ เรือนปลูกผักที่เป็นกระจกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นฤดู ที่มันมีพายุแบบเนี้ย บ้านตรงสวนของกบข้างหลังนู้น เขาก็จะติดกับ เขาเรียกอะไร ติดกับสวน ไม่รู้ มันก็จะติดกับเหมือนกับทุ่งนาบ้านเราอะเวลาลมมาอย่างเงี้ย มันก็จะเจอลมเป็นอันดับต้นๆเลย มันก็จะทำให้เรือนกระจกของเราแตกได้ค่ะ มันจะยกไปทั้งหลังเลยค่ะ อื้อหือ ข้างบน อันนี้เป็นต้นอาคาเซีย เป็นต้นที่แข็งแรงมาก แฟนปลูกไว้ป้องกันลมค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่มี ที่เขาออกใบแล้วมีพายุมาลมแรงๆ ต้นตัวนี้ก็จะช่วยบังบ้านได้ด้วยค่ะ ดีมากๆ ส่วนต้นโอ๊กก็โตเหมือนกัน ต้นโอ๊กนี่ปลูกไว้นู่น ปลูกไว้ท้ายๆนู่นค่ะ ถ้าเห็นนะคะนู่น ท้ายสุดของสวนจะเป็นต้นโอ๊ก ไหนนะ นี่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นต้นโอ๊ก ราชาแห่งต้นไม้ <laughs> โอ้โห ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเวลาลมมาแต่ละครั้ง รู้สึกว่าตัวบ้านไหววุบวาบวุบวาบเลยค่ะ กระจกบ้านเนี่ยหนาสองชั้นเลยนะคะ รู้สึกได้เลยว่ามันแรงมาก ขนาดต้นไม้ใหญ่ๆยัง โอ้โห ไหว มาดูกันที่เสียงลมขนาดไหน อ่า อันนี้คือฝนหยุดแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้วตอนนี้เป็นลม ฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ตลอดเลย กล้องสั่นเลยค่ะ เมื่อกี้กบออกไป เอ่อ จัดต้นกุหลาบนิดนึง กลัวว่าเขาจะล้มนะคะ แดดก็มีนะนู่นน่ะ สวยจังเลย วันนี้สวยจังเลย ดูสิ อืม ก็ตัดขนให้เนี่ยฮะ เออ โอ้ย ดูสิ ดูสิ ดูมือก็สวย เนี่ย มือใหญ่ๆสวยนี่ อุ้ย วันนี้ โอ้ย เจ้านายพาไปตัดขนเหรอลูก อืม ตัดสั้นๆเลย อืม เมื่อเช้ายังเห็นสกปรกอยู่เลย ว่าไปอาบน้ำมา อืม น่าจับเลยเนี่ย แต่ลมแรงไปเนาะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน พบกับกบอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ กินข้าวแล้วแล้วก็มานั่งมุมนี้กันนะคะ กบชอบมากเลยที่จะนั่งมุมนี้ เอ่อ คลิปของกบหลายๆคลิปก็จะเห็นว่าจะมีฉากข้างหลังนะคะ อันนั้นคือเขาเรียกว่าอะไร ม่านมูลี่หน้าต่างนะคะ กบก็จะปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็กบชอบนั่งตรงนี้เพราะว่าใกล้กับเตาผิงค่ะ จะอุ่นมาก ทั้งๆที่ทางทางซ้ายมือกบก็จะเห็นว่ามีเอ่อเครื่องทำความร้อนอยู่นะคะบ้านสมัยใหม่เขาก็อพาร์ตเมนต์สมัยใหม่เขาก็จะมี อ่าเครื่องทำความร้อนแบบนี้กันทุกบ้านค่ะ มีกันทุกที่ค่ะ เอ่อเขาก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมีเตาผิงแบบนี้ แต่แต่กบว่าเตาผิงแบบนี้มันอุ่นดีค่ะ มันมันมันร้อน แล้วก็กบชอบกลิ่นของไม้เวลาที่เรา เผาลงไป แล้วกลิ่นของไม้มันออกกบชอบมากเลยค่ะ แฟนกบก็ ก็เลยไปซื้อไม้มาไว้ให้ รู้สึกว่าปีนี้จะสี่พาเลท ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า มันก็ช่วยได้ในในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าค่าไฟฟ้าแต่ละเดือนก็แพงเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องทำความร้อนไว้แบบทั้งวันทั้งคืนในช่วงอากาศหนาวก็ประมาณสี่เดือนเนาะ ช่วยได้เหมือนกัน แต่ กบก็ใช้แค่ฟืนไป สองพาเลทเองค่ะ ก็จะหมดหน้าหนาวแล้ว ก็จะน่าจะมีไว้พอเหลือในปีหน้าอีกค่ะ แล้วก็โชคดีอีกนิดนึงคือหลังจากที่พวกพวกกบซื้อ ฟืนไปแล้วหลังจากนั้น หนึ่งเดือน คนที่ขายฟืนเขาบอกว่าราคาฟืนขึ้นอีกค่ะ ขึ้นอีกมากๆเลย พอๆกันกับค่าไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ขึ้น เราโชคดีมากๆ อีกอย่างที่เขาบอกแล้วก็ เขาขายให้เราในราคาพิเศษ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าประจำค่ะ มาค่ะ ทุกคนมาคุยกันสักแป๊บหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานานสัก สี่ห้า วันแล้วนะคะ ที่กบไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ กินข้าวแล้วก็ มาคุยกันนิดนึงค่ะ วันนี้ทำกับข้าวให้สองพ่อลูกกินค่ะ เป็น เป็นกับข้าวที่เผ็ด เผ็ดจัดแล้วค่ะสำหรับ เอ่อ เมนูนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่กบทำเผ็ดสุดๆ เพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่าทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยเริ่มกินเผ็ดได้ แล้วก็เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็เลยคิดเมนูผัดเผ็ดเนื้อนี่แหละค่ะ ผัดเผ็ดเนื้อแบบใส่เครื่องแกง แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่มีเหลือนิดนึง มีเหลือติดบ้านนิดนึง ก็ได้เมนูนี้มาพอดี อยากบอกว่าเนื้อเนื้อที่นี่นุ่มมาก กบกบคิดว่ามันจะเป็นเนื้อที่เหนียวแบบผัดไปนานๆเหมือนบ้านเราอ่ะผัดไปผัดไปแล้วเหนียว เฮ้ยมันไม่ใช่กบผัดไปแล้ว อืม พอเรามากินแล้วมันนุ่มค่ะ มันนุ่ม แล้วก็สูตรของของที่กบผัดเนี่ย กบใช้พริกแกงตลาด พริกแกงที่เป็นกระปุกที่เขาขายตามร้านเอเชียนะคะ เอ่อ ก็จะได้ รสชาติไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่ อย่างอย่างคนที่กินเผ็ดไม่ได้ อย่างที่นี่เลยก็จะใช้แค่ช้อนเดียวหรือครึ่งช้อน แต่สำหรับคนไทยเราก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นะคะ แล้วก็กบก็ลองเทสกับแฟนกบแล้วในหลายๆเมนูเนาะ เขาก็กินหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ เขาก็บอกว่าไม่เผ็ด ทีนี้กบก็เลย เอ่อ กบก็เลยลองดูสองช้อน เขาก็บอกว่าไม่เผ็ด รอบเนี้ย กบบอกว่ากบจะทำผัดเผ็ดเนื้อแล้วมันทำยังไงมันถึงจะเผ็ด กบก็เลย เอาพริกบ้านเรานี่แหละค่ะ พริก พริกที่ซื้อมาจากร้านไทยเป็นพริกสด แล้วก็มีพริกแห้ง พริกแห้งมันจะเพิ่มความหอมเนาะ แล้วก็ใส่ใหม่ ใส่ตะไคร้ใส่ข่าใหม่เลย ตำใหม่เลย ตำหอมๆเลยค่ะ ตำเยอะด้วย มันน่าจะเป็นประมาณสามช้อนโต๊ะ กบใช้พริกแกงตลาดสองช้อนโต๊ะ กบใช้พริกแกงที่กบตำเองอีกสามช้อนโต๊ะ คิดดูสิคะ ห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็ไม่ได้ปรุงอะไรมาก ใส่แค่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็กะทิเขาก็หวานอยู่แล้วเนาะ รู้สึกว่าจะใส่รสดีไปด้วยนิดนึงนี่แหละค่ะ แค่นั้นเอง เพราะว่าพริกแกงกบใส่เกลือไปด้วย ในตอนที่กบตำมันก็จะมีความเค็ม แค่นั้นเองค่ะ นิดเดียว โอ้โห รสชาตินัวมากค่ะ ทุกคนไปลองทำดูนะคะ แล้วก็เมนูนี้ถ้าใครทำขายหรือใครทำแบบ เอ่อ อยากให้สีสันแบบมันอยู่สวยๆ ก็คือไอ้ไอ้ตัวถั่วฝักยาวนะคะ ขอแนะนำว่าเอาถั่วฝักยาวไปลวกน้ำก่อน ไม่ต้องลวกให้มันสุกมาก ลวกแค่แบบว่าสัก สองสาม นาทีให้มันผักมันสะดุ้งสะดุ้งหน่อย เออ แล้วก็เอาลงมา แช่ไว้ในน้ำเย็นหรือน้ำ น้ำที่มีน้ำแข็งก็ได้มันนอกน้ำเลย มันจะ มันจะคงความเขียว มันทำให้เมนูเราน่ากินค่ะ เอ่อ แต่ แต่วันที่กบทำเนี่ย คือกบทำแล้วกินเลย กบก็เลยไม่ ไม่เอาไป ไม่เอาไปลวกก่อน ไม่เอาไปต้มก่อน แค่นั้นเองค่ะ หอมมากแล้วอร่อยทั้งบ้าน แฟนกบนี่จามเลยเวลาที่กบทำ แต่เวลาที่กิน อื้อหือ แซ่บมากๆ กบก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ส่วนแฟนกบอ่ะ เขาอ่ะจะกินกับสปาเกตตี้ กบจะมีเมนูหนึ่งก็คือมีสปาเกตตี้ แล้วก็เอาราดบนสปาเกตตี้ มันก็จะได้รสชาติแบบกึ่งไทยกึ่งฝรั่ง จะกินแบบไหนก็ได้ ทีนี้ วันนี้ที่กบทำให้ ให้ ให้แฟนกบกับน้องลอล่ากินนี่ก็คือ วันนี้น้องลอล่าเข้ามากินข้าวกับเราเนาะ แล้วก็เขาก็จะไปกลับไปบ้านแม่เขา เพราะว่าทางพ่อเลี้ยงของเขาอะมีมีงานเลี้ยงวันเกิดทั้งครอบครัว เขาก็ต้องไปนะคะ เออคือคือน้องเขาก็จะมาหาเราบ้าง ไปหาแม่เขาบ้าง เขาเป็นลูกคนเดียวในครอบครัวนะคะ <laughs> เวลาใครมีวันสำคัญเขาก็ต้องไป <laughs> อืม ออกรสชาติขม ผมบอกไม่ถูก อันนี้กบลองกาแฟตัวใหม่ค่ะ เป็นกาแฟเอ่อ Black Forest ของ ของ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกบลืมยี่ห้อมัน ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้หรอก อืมอืมเราเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ เออ ไม่ต้องบอกยี่ห้อก็ได้ <laughs> บอกแค่ว่าเป็น Black Forest <laughs> อ๋อหรือจะบอกดี Nespresso no <laughs> ประมาณนั้นเนอะ อืม แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่ กบลืมบอกไป กบมีเป็นถาดเลยนะคะเนี่ย นี่ ลูกใหญ่มาก แล้วก็มีพริกเกลือบ้านเรา คือ คือกบเป็นคนที่แบบว่าจะหวานหรือจะเปรี้ยว กบก็ขอจิ้ม จิ้มพริกเกลือก่อนค่ะ ทำพริกเกลือจิ้มด้วย ดูสิคะลูกใหญ่มาก ดูมือกบกับลูกสตรอเบอรี่ เอาไว้เวลาที่มันทำงานแล้วมันง่วงนอนเนาะ เราก็ต้องมีสตรอเบอรี่ กาแฟเนี่ยกบก็ดื่มวันละวันละแก้วค่ะ ปกติเลยวันละแก้ว แล้วก็ทำงานด้วย iPad เครื่องนี้ ตรงนี้ใกล้ความร้อน อืม นี่แหละค่ะ ชีวิตของกบภายในวันนี้แล้วก็ช่วงนี้ ส่วนครั้งที่แล้วที่กบได้พูดเกี่ยวกับว่า แฟนเก่าของสามีกบเขามาอวยพรกันที่บ้านเนาะ อวยพรวันเกิดให้กบนะคะ จากคลิปที่ที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ดู คือกบจะขอบอกว่าครอบครัวของกบที่อยู่ที่นี่กับครอบครัวเก่าของสามีกบ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ เราเป็นครอบครัวที่เข้ากันได้ดีมาก แล้วก็คือก่อนที่กบจะได้ได้มาเจอกันกับแฟนกบ แล้วก็ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ เขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้ว เขาฝรั่งเขาจะ คือเป็นบางคนนะก็ว่าฝรั่งถ้าเขาหย่าหย่ากันแล้วอะก็ยังมีบางครอบครัวที่เขารักษาสถานะการเลี้ยงดูลูก ส่งเสียลูกทุกเดือนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ครอบครัวของแฟนกบก็เป็นแบบนั้น ก็คือเขา แฟนกบเนี่ยจะส่งเงินเข้าบัญชีลูก แล้วก็เมียเขาก็จะส่งเงิน เมียเก่าเขาก็จะส่งเงินเข้าบัญชีลูกเหมือนกัน ให้ให้เป็นเหมือนตามที่ศาลตามกฎหมายเขาระบุนะคะ ก็จะคือยังเลี้ยงดูลูกร่วมกัน ส่วนแฟนใหม่สามีใหม่เขาก็เป็นคนดีค่ะ เขาเขาก็เป็นคนดี กบได้เจอเขาแล้วครั้งหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ครั้งหนึ่งสิ สอง สองครั้ง สองครั้ง เพราะว่าเขาเคย เขาเคยขอที่จะมาเจอกบเนาะ ตอนแรกๆที่กบมาเลยนะ เขาบอกว่ากบรับได้ไหมที่แบบว่า อดีตอะ อดีตจะมาเจอกันกับ กับ กับกบอย่างเงี้ย เขาบอกว่าทั้งเขา ทั้งเขาแล้วก็สามีใหม่เขาโอเค นี่คือกบอยากบอกว่ากบเป็นคนที่โอเคกับเรื่องนี้นะ คือคนเราอะ กบไม่ได้ยึดติดนะ ถ้า ถ้าคนที่เขาไม่ได้รักเราและเราเลิกกัน หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกกัน เอ่อ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ คือไม่ได้ยึดติดนะคะ ถ้าเขาไม่รักเรา เขาก็ต้องเลิกกันกับเราใช่ไหมคะ เหมือน เหมือนสามีเก่ากบเนี่ย เราไม่ได้รักกัน เมื่อ เมื่อ คือในเมื่อเราไม่ได้รักกัน เราก็ควรยุติ เราไม่ควรที่จะไปยื้อเขาไว้ว่า เฮ้ย อยู่กับฉัน ฉันต้องตามล่าตามล้าง ตามเช็ดเธอ ใครก็อยากได้เธอไป มันไม่ใช่ความคิดแบบนั้น กบไม่ได้มีความคิดแบบนั้น ก็คือถ้า ถ้าเราไม่มีความรักต่อกัน ก็คือเราไม่ต้องอดทน เราไม่ต้องอยู่ อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ก็โอเค แล้วก็กบสามารถเป็นแฟน เออ ไม่ใช่กบสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ ก็เหมือนกับแฟนกบที่เขาก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้กับแฟนเก่าของเขา อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ดีตรงที่ว่าสามีใหม่เขา สามีของคุณ ขอเอ่ยชื่อนะคะ เอ่อ ของคุณนาตาลีเนี่ย คือเขาก็ เขาก็ดีนะคะ เขาก็เข้ากันกับสามีกบได้ ไม่มีอะไร แล้วก็ครั้งแรกที่เจอกันกับกบ เขาก็แฮปปี้กันทุกคน <laughs> เขานิสัยดีกันหมดทุกคน ก็เออ ถ้าเรา open เขาก็ open ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ ส่วนอย่างคนไทยเนี่ย ถ้า ถ้าเกิดว่ากบยัง ถ้าเกิดว่ากบยังไม่เคยเจอนะคะ ถ้ากบว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ากบเจอแฟนเก่า กบกับ เอ่อ เมียใหม่เขา เพราะเขามีครอบครัวไปแล้วนะคะ กบคิดว่า กบก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร อืม กบก็สามารถเป็นเพื่อนกับพวกเขาได้ แต่ แต่กบก็ไม่เคยได้ติดต่อกันเลยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่มีเบอร์โทร ไม่มี ไม่มี เฟซบุ๊ก ไม่มีอะไรเลยกับ กับ เอ่อ ที่จะติดต่อกันถึงแฟนเก่ากบได้ แม้แต่ลูกสาวกบอ่ะ ลูก เขาก็ไม่ได้มีเบอร์โทรของพ่อเขานะคะ เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่ได้ติดต่อเขา มันเหมือนการตัดขาดไปเลย แล้วกบก็เลี้ยงน้อง ไม่ได้บอกดีกว่าเขาเลี้ยงใคร กบก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวอย่างนั้นแหละค่ะ คือไม่ได้ติดต่อกันเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง แต่กบสามารถเป็นเพื่อนได้กับอดีตค่ะ จริงๆ ที่จริงกบกับครอบครัวของอดีตสามี เอ้ย อดีต อดีตภรรยาของสามีกบน่ะ เรา เรามีโอกาสที่จะเจอกันบ่อยนะคะ แต่ว่าส่วน ส่วนมากที่ผ่านๆมาก็คือ เอ่อ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทางโรงเรียนเขาก็ติดโควิดมา อ่ะ คุณครูก็ต้องทำงานอยู่บ้าน คือทั้งคุณนาตาลีแล้วก็คุณลุคเนี่ย สอง สองท่านนี้นะคะ เป็นครูค่ะ แล้วก็ต้อง เขาก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเนาะ เขาไม่ค่อยจะออกไปข้างนอกหรือว่าสังสรรค์อะไรมากมายที่ ที่ ที่แบบจะทำให้เขาติดโควิดหรือเปล่าเงี้ย เวลาใครไม่สบาย เราไม่สบายหรือเขาไม่สบายเนี่ย เขาจะไม่ออกจากบ้าน แล้วเขาก็จะ เอ่อ กักตัวเองอยู่บริเวณบ้าน เขากลัวว่าจะรับโควิดไปให้เด็กๆนะคะ ฉะนั้นก็เลยบ่อยครั้งที่แบบว่าเรา เราจะอาจจะนัดกันแล้วเราก็คลาดเคลื่อน อ่ะ คนนั้นป่วย คนนี้ป่วย คนนั้นป่วย คนนี้ป่วย ได้เลื่อนมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมันมีวัน วันเกิดกบ ก็เลยเป็นวันดี หลังจากวันเกิดกบหนึ่งวัน เขาก็เลยมาที่บ้าน แล้วก็เอาของขวัญมาให้ มาฉลองวันเกิดให้ แล้วก็กินข้าวด้วยกัน นั่นก็เป็น เป็นวันที่แบบว่าเราคุยกันนานมาก <laughs> คือธรรมเนียมคน คนกิน คนเบลเยียมเขาก็กินข้าว โอ๊ย โอ๊ย กบไม่แน่ใจว่าคนเบลเยียมหรือว่าคนยุโรปไปเลยนะ เออ คือกินข้าวนี่แบบว่า เออ มันเยอะนะคะ มันเยอะ มันไม่ได้กินข้าวแบบเหมือนบ้านเราเนาะ อ่า บ้านเราเนี่ย กินข้าวแบบว่าบึ้มเดียว จากต้มยำ หม้อ ลาบ ทุกอย่าง หม้อข้าว น้ำ ทุกอย่าง คือมันอยู่ในบนโต๊ะเดียว แล้วก็กินบลึบเดียวแล้วจบเลย ของ ของหวานนี่มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ บ้านเรา แต่ที่นี่มันไม่ใช่ค่ะ ที่นี่มันเขากินกันแบบว่า อ้าว ก่อนจะกินข้าวก็ต้องมีอะไรก่อน เป็นระดับระดับระดับ เดี๋ยววันหลังถ้ากบมีเวลา เดี๋ยวกบมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วกบจะมีรูปมาให้ดูด้วยว่าเขามีขั้นตอนการกินข้าวกันยังไง แล้วทำไมคนที่มาอยู่ที่นี่ถึงอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ทุกคนค่ะ <laughs> ถึงแม้แต่กบมา กบมาแต่รู้สึกว่ากบน้ำหนักจะขึ้น ขึ้นไปเยอะเหมือนกันค่ะ แตะห้าสิบด้วย แล้วกบคิดได้ว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะห้าสิบได้นะ กบก็เลยลดน้ำหนักไดเอทด้วยตัวเอง แล้วก็ลดลงมาได้ เท่านี้ค่ะ เหมือนเดิมเท่านี้ ดูแลตัวเองค่ะ <laughs> แก่แล้ว <laughs> เห็นไหมคะ พูดไปพูดมา แดดมาอีกแล้ว <laughs> คือที่กบไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ย เพราะว่ากบยังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ค่ะ แล้วก็ตรงที่กบอยู่เนี่ย ไม่ได้มีโรงเรียนสอนเหมือนที่คนอื่นเขาที่เขาใกล้โรงเรียนหรือเขานั่งรถไปไม่ไกล แต่ตรงที่กบอยู่นี่ไม่มีโรงเรียนเลยค่ะ คือ คือไกลจาก จากที่ที่กบอยู่โรงเรียนนะคะ แล้วก็แฟนกบไม่ได้มีเวลาว่างที่จะขับรถไปส่งไปรับหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าบางวันเขาทำงานเช้าเย็นๆ แล้วก็กบมีใบขับขี่ก็จริง แต่กบยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง อันนี้ก็เลยตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่กบมาแล้ว ตั้งแต่หลังหลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว แฟนกบก็ได้จ้างครูมาสอนที่บ้าน ก็จะเป็นการสอนแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ อือฮึก็คือได้ไม่ได้ก็คือเอาตรงนั้นเลย พูดตรงนั้นเลยไม่มีเวลามาเล่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้กบก็จะเรียนแต่เช้า แล้วส่วนเวลาจะเรียนก็อยู่ที่ครูค่ะว่าเขาจะฟิกว่าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าตารางของครูเขาก็เต็มเหมือนกัน เราจะเป็นเหมือนกับเด็กที่เป็นครูมาสอนพิเศษประมาณนั้นค่ะ เขาก็มีคุณครูเขาก็มีโรงเรียนของเขาอยู่แล้วที่เขาสอนเด็กๆนะคะ อ๋อ แล้วมีสิ่งหนึ่งค่ะที่กบทำก็คือการถักโครเชต์ค่ะ นี่ อันนี้กำลังเริ่มต้นดอก กบชอบถักโครเชต์ชอบถักกระเป๋า ชอบถักเสื้อ ถัก dolly ถักผ้าคลุมโต๊ะ ถักได้ทุกอย่างค่ะ ถักได้ทุกอย่างจริงๆ ถักเอ่อ knitting ก็ได้ แต่รอบนี้กบถักโครเชต์จะเห็นว่าคลิปบางคลิปจะเห็นกบนั่งถักโครเชต์นะคะ อันนี้กบจะถักเป็นผ้าคลุมโต๊ะค่ะ เดี๋ยวตอนที่กบจบแล้วเสร็จแล้วกบจะเอาคลิปมาให้ดู ก็จะมีบ้างที่กบนั่งทำต่อดอกสองสามสี่ดอกไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าโต๊ะอันนี้จะน่าจะน่าจะปาเข้าไปร้อยกว่าดอก โต๊ะทานข้าวนะคะ เดี๋ยวกบจะให้ดูว่ากบถักไปถึงไหนแล้วนะคะอืมอันนี้ค่ะ ตอนที่กบอยู่เมืองไทยกบถักกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าจากเชือกฟอก เชือกฟอก ฟอกเชือก เชือกฟอก อืม กบถักเป็นกระเป๋าด้วยเชือกฟอก ถักขายด้วยนะคะ แล้วตอนที่กบขายก็ขายใบละสี่ร้อยอ่ะ เป็นงาน handmade นี่ค่ะ ผลงาน แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ให้ดูแค่นิดนึง เห็นหน้ากบไหม อันนี้ตูดมัน <laughs> อันนี้ตูด นี่ค่ะ อันนี้ด้านหน้า นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย อันนี้คือเรายังถักอยู่เนาะ ยังไม่ได้รีด ยังไม่ได้ซัก แล้วก็ยังไม่ได้รีด แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ริม มันจะต้องมีริมอีก กบคิดว่าก็จะทำเป็นริม ไม่ต้องยาวมาก เพราะมันนานเสร็จ <laughs> จะจบแบบนี้เลยก็ว่ามันไม่สวย ถ้าจะจบแบบนี้ก็ต้องถักเยอะกว่านี้อีกให้มันคลุมโต๊ะลงมา แต่มันก็ต้องถักเยอะอีก ก็เลยจบแบบมีริมนิดนึง แต่ไม่ต้องเยอะ <laughs> เพราะว่าโต๊ะมันกว้างมากเลย ดูสิเนี่ย อันนี้คือด้านแนวขวางนะคะ แต่ก็จะยืนให้ดู อึ๊บ นี่ อันนี้ทางยาว ยาวมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยาวมากๆเลย อืม กบว่าใกล้เสร็จแล้ว วันนี้กบเนี่ยค่ะ หนู ต่อมาได้อีก เหลืออีกสามดอกค่ะแถวนี้ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จทั้งตัวเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการถักริมอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยววันไหนเสร็จแล้วกบจะเอามาให้ดูค่ะ งานแฮนด์เมดแต่กบก็ไม่รู้นะว่ามันขายได้เท่าไหร่ เออคิดไปถึงเรื่องขายแล้ว <laughs> เสร็จตัวนี้แล้วก็คิดว่าจะถักกระเป๋ามินิมอลเป็นกระเป๋าเชือกเหมือนกัน แต่ต้องไปดูก่อนว่าที่ร้านที่เขาขาย เอ่อ พวกเชือกพวกนี้เขามีเหมือนบ้านเราไหม แล้วก็เขามีแบบ หรือดีกว่าบ้านเราไหม หรือราคาเป็นยังไงต้องไปดูค่ะ จะได้ถัก ถักให้เอ่อน้องแพรอันนึงไว้ไปโรงเรียน ถักไว้ให้น้องลอล่าอันนึงไว้ไปโรงพยาบาล คือมันใส่ใส่พวกของกินได้ ใส่พวกเอ่อกระดาษ พวกที่เป็นแฟ้มเอกสารใส่ได้เนาะ พวกเชือกฟอกมันทน แล้วก็ถักให้น้องน้องลูกเกด คือเอารูปภาพให้ลูกดูแล้วลูกทั้งสามคนบอกว่าโอเคหนูเอาลายนี้ลายนี้ลายนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถักให้ค่ะ ถักให้ลูกสาว หรือถ้าวันไหนถักถักเริ่มถักหรือถักเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูค่ะ กระเป๋า อันตัวนี้เหมือนกัน ถ้าถักเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาลงให้ดูค่ะ ทำเป็นคลิปให้ดูเลยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ กบก็รู้สึกว่า ฝนจะมาอีกแล้วค่ะ รู้สึกว่ามันมืดมาอีกแล้ว มันครึ้มมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว สงสัย จะได้จบคลิปกันละค่ะ ทีนี้ เอาละค่ะ วันนี้กบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ไม่ได้มีอะไรมาคุยมาก หรือคุยมากก็ไม่รู้ กลับมาพูดคุยกันอีกนะคะ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามคลิปของกบในทุกๆคลิปนะคะ ถึงแม้จะมีคนติดตามไม่เยอะ กบก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ทุกคนยังยังเข้ามาดู ยังเข้ามารับชมอยู่นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Dum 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 da dum dum da ba dum dum.